ซีแชน์เอสนับสนุนโดยสายการบินทไทยเวียดเจ็ด w w w d e t เวีย a d o c o m สำนักง,งานจัดหาง,งานจังหวัดนครศรีธรรมาราชเที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียดเจ็ด คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับออกซี่กำลังจะเดินทางไปยังประตู4นะครับซึ่งจะขึ้นเครื่องไปยังอุบลราชธานีไฟปัปถมเลิกนะครับของสายการบินไทยเวสเจ็ทซึ่งจะเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิไปยังท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานีครับ oh, คุณผู้ชมครับและตอนนี้ออกซี่ก็มาอย no <ername> <over> ู <rant> ่ท <ility> ี <situación> ่จ <mission> ังหวัดอุบลราชธานีแล้วอย่าลืมนะครับมาเที่ยวอุบลราชธานีบินกับสายการบินไทยเวียดเจ็ทนะครับ เที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียดเจ็สวัสดีครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับรายการเที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียดเจ็ผมดีเจออกซี่สุเพล็กจิตด,ดีกลมศิลปบุตรนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีและตอนนี้ผมยืนอยู่ที่วัดพระาธาตุหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ you know what? Are you ready? Fly for love with me. Let's go! I can believe one day I can go to Tokyo. Looking good in kimono. Try the yummy bento. Feel the sakura. Getting lost in shichiku. People keep asking, are you from Harajuku, Hey! I can believe one day I can go to Seoul. Getting close to my idol. Opasara. Hey yo. Take a snap, snap. Of the kimchi and the bibimbap Come to eat that wong. Try the you with the popcorn. i'm flying for life เที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียดเจ็ดคุณผู้ชมครับและตอนนี้ออกซี่พาคุณผู้ชมมาเที่ยวไหว้พระก,กันต่อนะครับตอนนี้ออกซี่อยู่ที่วัดทุ่งสีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ in the So happy happy happy. It's lovely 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 and I'm lucky lucky. You know what? It's never too late to fly to places you dream of, to the ones you love. Are you ready? Fly for love with me. Let's go. I can go, one day. I can go to Tokyo, we can go in kimono, Try the yummy bento, Feel the <laughs> love with me Shut <laughs> up. ทเที่ยวทั่วไทยกับไทยเวยดเจ็ดคุณผู้ชมครับและตอนนี้ออกซี่พาคุณผู้ชมนะครับมากราบสักการะนะครับศาลหลักเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนีครับซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ You fly your you know what? too what? that's late It's to never to place dreamer for love with ทเที่ยวทั่วไทยกับไทยเวียดเจ็ช่วงท้ายรายการสําหรับการเที่ยวอุบลราชธานีในทริปนี้แล้วนะครับขอบคุณสําหรับผู้สนับสนุนรายการกันด้วยนะครับสายการบินไทยเวียดเจ็นะครับตัวจริงสุวรรณภูมิขอขอบคุณนะครับสาหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสํานักงานอุบลราชธานีขอขอบคุณบริษัทการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยจํากัดมหาชนด้วยนะครับแล้วเจอการใหม่ EP หน้าว่าจะเป็นทริปไหนจังหวัดอะไร วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับเที่ยวทั่วไทยกับไทยเวทเจ็ด